สวัสดีครับ สาระคลิปหลังจากที่ลงคลิปขูดประเก็นไปก็คือประกวขูดประเก็น รถคันนี้นะครับทำเครื่องใหม่นะครับ น้ำมันเครื่องแห้ง แล้วก็ ประเก็นติดนะครับอุณหภูมิสูงมากจนลูกสูบ ละลายติดก้านเลยนะครับก็ใช้เครื่องมือพิเศษ ดูดออก ดูดออกแล้วก็ไม่โอเวอร์ฮอนเครื่องด้วยการเปลี่ยนก้านใช้ก้านเดิมนะครับก้านสูบเดิม เพื่อลด cost ให้กับเจ้าของรถนะครับ อพอได้โอกาสอย่างนี้ก็เลยมาดูไฟฟ้าอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับ ZOOMER X ZOOMER X เป็นรถที่ออกแบบมา พัฒนา หลายจุดนะครับแม้แต่กรองอากาศยังมีสารเคลือบนะครับ ไม่ให้เป่านะครับต้องเปลี่ยนแต่ว่า ผมก็ เผอิญลืมออเดอร์มาก็เลยใส่ของเก่าเป่าไปแบบบ้านๆเรานะครับ กรองอากาศแท้ติดรถก็น่าจะราคา หลักร้อยนะครับ ไฟฟ้าที่ขึ้นมาจาก ZOOMER X ตอนนี้ประกอบเครื่องยนต์ติดแล้วนะครับยังไม่ปิดเพื่อจะให้เห็น อมองเห็นภาพนะครับ สายไฟฟ้าที่ขึ้นมาจากเครื่องยนต์เป็นแหล่งพลังงานนะครับ ก็มี เดี๋ยวผมใช้ควงเขี่ยให้ดูนะครับ นี่นะครับเส้นนี้ เส้นนี้ก็ขึ้นมาแจ็คนี้นะครับสองแจ็คนี้ สองแจ็คนี้นะครับ มาจากฟินคอย สีขาวนะครับมีขึ้นมาเส้นเดียวเลยนะครับ เป็นไฟกระแสสลับนะครับผลิตไฟขึ้นมาเส้นเดียวจากการหมุนของเครื่องยนต์นะครับอยู่งี้มันไม่ขึ้นมานะครับ บางท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าขึ้นมายังไง ก็คือเมื่อเครื่องยนต์ติดล้อแม่เหล็กหมุน แม่เหล็กตัดผ่านขดลวดนะครับฟินคอย ผลิตไฟฟ้าขึ้นมาเส้นขาวเส้นเดียวนะครับ สองเส้นนี้ที่ต่อเข้าไปในเครื่องเป็น pulser coil ก็คือ สีอะไรครับ อ่าครับ pulser coil เหลืองนะครับ อ่า pulser coil ขึ้นมาสองเส้นนะครับเหลือง เหลืองกับขาวเหลืองนะครับ ขึ้นมาเสร็จไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ ยิงตรงไปที่ อี ซี ยู เลยนะครับ เพราะว่ากล่อง C ได้อยู่ อี ซี ยู แต่เส้นขาวนี้ไปแผ่นชาร์จนะครับมีมีแค่สามเส้นนะครับที่ขึ้นมาจากเครื่องยนต์รุ่นนี้ ZOOMER.X อันนี้ก็ปลั๊กไฟของมอเตอร์สตาร์ทนะครับไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวดูวงจรประกอบนะครับสีขาวก็จะไป ไปแปลงนะครับ เป็นอันนี้เป็นแหล่งพลังงานแรกเลยนะครับไปแปลง นะครับแล้วแบ่งให้สีเหลืองไป ใช้ใน วงจรไฟแสงสว่างนะครับไปไปแบ่งกันที่แผ่นชาร์จนะครับแผ่นชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับ แผ่นชาร์จแท้ก็จะมีหน้าตาเหมือนมีคอนเดนเซอร์เป็นตัวช่วยในการกรณีที่แบตเตอรี่เสื่อมสภาพนะครับ ไม่มีตังเปลี่ยนนะตัวนี้จะช่วยเยอะเป็นแหล่งพลังงาน แหล่งแรกนะครับแหล่งที่สองคือแบตเตอรี่นะครับ ดูนะครับว่าผม สตาร์ทเครื่องยนต์สามารถที่จะถอด สาย field coil ออกได้นะครับ เครื่องยนต์ไม่ดับแต่นี้ pulser coil ถอดไม่ได้นะครับเป็นทั้งเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ อถอดแล้วเครื่องยนต์ดับอถอดไอ้ถอดนะถอดได้นะครับแต่ว่าเครื่องยนต์จะดับ อลองดูนะครับเผื่อเป็น ความเข้าใจเพิ่มเติมในเล็กน้อยๆนะครับ เอานะครับเดี๋ยวผมจะถอดเส้น จาก field coil ให้ดูนะครับ ก็เปรียบเสมือนว่าตอนนี้มันมีแหล่งพลังงานที่สองเต็มอยู่ก็คือแบตเตอรี่นะครับ ถึงสามารถสตาร์ทมือได้นะครับ วงจรสตาร์ทวงจรอะไรก็ลงไปเยอะเปิด playlist เป็นนะครับเปิดไปที่ ไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์ เทคนิควิธีการก็ได้นะครับก็จะมี ZOOMER.X นะครับหากท่านเจอปัญหาอยู่ ต้องดูคลิปนะครับอันนี้เสริมเข้าไปอีกนะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ติดนะครับเดี๋ยวถอดเลยนะครับ อถอดสีขาวออกมามีไฟนะครับ เดี๋ยววัดไฟให้ดูด้วยนะครับตัวไฟ อ่านี่นะครับ หลังจากถอดแล้วนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เอาไปใช้งานอยู่นะครับใช้งานถึงแม้จะไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวไฟอะไรก็แล้วแต่ ไฟเลี้ยงระบบนะครับ มีการบกพร่องนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเติมเต็มด้วยการไปแปลงที่แผ่นชาร์จนะครับ อ่าแล้วไปเติมอ่าครับดูนะครับมีไฟนะครับ นะครับ อพอดับเครื่องยนต์ไฟก็จะไม่ออกมานะครับ นะครับ ดับเครื่องยนต์แบบนี้นะครับ แต่ตัวนี้เป็น pulse coil ส่งสัญญาณนะครับ มี tap ที่ล้อแม่เหล็ก ส่งสัญญาณเข้าไปที่ อี ซี ยู นะครับ รู้หมดเลย รู้ทั้ง ตำแหน่งของข้อเหวี่ยง รู้ทั้งทั้งปล่อยไฟไปให้ วงจรจุดระเบิดซึ่งรวมอยู่ใน อี ซี ยู นะครับ เดี๋ยวไปดูวงจร ไฟฟ้าเสริมอีกนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเคยดูไปแล้วก็จริงนะครับ เผื่อคนใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามานะครับ เรียนรู้และแก้ปัญหาเองได้นะครับ นี่นะครับ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ System Diagram นะครับของ ZOOMER.X เอ่อก็ อันนี้เขาก็วาดเครื่องยนต์นะครับ มี field coil เส้นเดียวเห็นไหมครับ ขึ้นมาเลยนะครับ สีขาว W White นะครับ อันนี้ Regulator Rectifier อยู่ที่เดียวกันนะครับ ก็จะเข้าไปที่แผ่นชาร์จอย่างที่เห็นตัวจริงเมื่อกี้นะครับ มีกี่เส้นครับ เข้าขาวออก แดงขาว แดงดำ เขียว ground นะครับ แล้วก็เหลืองไปแสงสว่างนะครับ แต่นี้ผมวาดเติมตามเพราะว่าอันนี้เป็น wiring diagram ไม่มีนะครับ มันมีในวงจรใหญ่นะครับ กลายเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า เส้นนะครับ ทั้งเข้าทั้งออกนะครับ อออก แดงขาวนี่ไป ผ่านฟิวส์นะครับ ไปชาร์จลงแบตนะครับ แปลงแล้วนะครับ เป็น ดี ซี แล้วครับ แดงขาว ผ่านฟิวส์หลัก สิบห้า แอมป์นะครับ แบตเตอรี่ไม่ชาร์จก็ดูฟิวส์ก่อนนะครับ อันดับแรก สอง อายุ อายุของแบตเตอรี่นะครับ ชาร์จไม่ไหว ชาร์จไม่ลงนะครับ แบตเตอรี่เสื่อม แผ่นธาตุเสื่อมนะครับ แล้วก็ต่อแยก สามแยกนะครับ ไปใช้นะครับ จะเอาไป ไปรีเลย์นะครับ รีเลย์ควบคุมไฟสัญญาณในเสี้ยววินาทีนะครับ ก็คือไฟสัญญาณอยู่ๆนี่ถ้าแบตเตอรี่หมดนี่ก็คือ รีเลย์ตัวนี้จะดักนะครับ ดักไม่ให้ไฟที่ผลิตออกมาเนี่ย เอาไปใช้งานซะหมดนะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูนะครับ เส้น แดงดำนะครับ แดงดำนะครับ อันนี้แดงขาว อันนี้แดงดำ จะไปที่สวิตช์กุญแจนะครับ สวิตช์กุญแจมีเข้าหนึ่งออกหนึ่ง นะครับ ก็คือเข้าแดงดำออกเป็นดำนะครับ ออกเป็นดำ แล้วก็เมนเป็นเมนดำนะครับ เอาไปเลี้ยงอุปกรณ์ทั้งหมดที่เป็นหัวฉีดนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับหัวฉีดนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ อะไรมั่งครับ ปั๊มติ๊ก วาล์วโซลินอยด์ เดินเบารอบสูงนะครับ คอยหัวเทียนนะครับ แต่ว่าแต่ละตัวจะลงกราวคนละสีนะครับ ครบวงจรคนละสีนะครับ ลงกราวใน อี ซี ยู นะครับ เท่านั้นเองนะครับ เข้าใจนะครับ แม้แต่รีเลย์ควบคุมไฟสัญญาณนี้ก็ลงกราว ที่ อี ซี ยู นะครับ ถ้าหาก อี ซี ยู ไม่ให้ลงกราวเนี่ยเปิดไฟสัญญาณไม่ติดนะครับ เคยเจอปัญหา เหมือนมีอะไรผิดพลาดสักอย่างนะครับ ช่องที่เจ็ดนะครับ สายขาวดำ นะครับ ใช่ไหมครับ ขาวดำไหมครับ ดับเบิลยู ไว้นะครับ น่าจะเป็นขาวดำนะครับ ไม่ใช่ขาวน้ำตาลนะครับ แล้วฟิวส์รองนะครับ ฟิวส์รองเนี่ยจะใช้ไฟออกจาก รีเลย์ควบคุมไฟสัญญาณนะครับ จะมีรีเลย์ ตัวหนึ่งนะครับ ออก แดงเหลืองนะครับ ผ่านฟิวส์รอง สิบ แอมป์นะครับ เปลี่ยนสีนะครับ เอาไปใช้ในไฟสัญญาณต่างๆ ทั้งหมด ไฟเลี้ยว ไฟเบรก แตรนะครับ เป็น ดำน้ำตาลนะครับ เมนที่สองนะครับ มีสองเมนนะครับ ดำน้ำตาลกับดำเฉยๆ ดูให้ดีนะครับ ดำค่าน้ำตาลนะมองเผินๆนะเจอฝุ่นเจออะไรเกาะก็เป็นดำนะครับ อ่าก็จะไปเลี้ยงไฟ สัญญาณต่างๆ เท่านั้นเองก็คือแยกนะครับ แยกในกรณี นี่วิศวกรออกแบบได้ยอดเยี่ยมนะครับ ในกรณีที่เขาห่วงแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ไม่มีก็คือสตาร์ทเท้านะครับ อพอสตาร์ทเท้าเนี่ย โอเค ออกแบบแผ่นชาร์จเนี่ยมาดีมีคอนเดนเซอร์เก็บไฟ discharge ช่วยนะครับ เปิดกุญแจก็จะวิ่งไปเส้นนี้นะครับ ออกเมนเป็นดำนี่นะครับ ให้เครื่องยนต์ติดก่อนนะครับ อย่างอื่นค่อยว่ากัน เมื่อเครื่องยนต์ติดรีเลย์ ก็จะ กล่องก็จะรู้ว่าไฟมากแล้วก็จะปล่อยไฟช่องนี้ให้ลงกราวนะครับ รีเลย์ทำงาน ถึงจะปล่อยไฟไปเลี้ยงระบบไฟสัญญาณต่างๆนะครับ ในเสี้ยววินาทีนะครับ อันนี้คือการออกแบบวงจร อพอเข้าใจนะครับ พอเข้าใจนะครับ ไม่เข้าใจก็ ถามกันอยู่นี่นะครับกับช่องสาระพันคลิปรับ ยินดีต้อนรับทั้งไลน์ทั้งโทรโดยตรงก็มีนะครับ แก้ปัญหาทำมาหากินนะครับ ไม่เป็นภาระสังคมนะครับ เป็น เป้าหมายที่สาระพันคลิปมอบให้นะครับแฟนคลับทุกท่าน ที่ติดตามสาระพันคลิปถึงแม้ว่าจะมีจำนวนไม่มากนะครับก็ ธรรมดานะครับ ก็จะ แบ่งปันไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะ ตอนนี้มีช่วงวิกฤตนะครับ เท่าที่มีความรู้ความประสบการณ์ก็แบ่งปันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดู รีเลย์ที่ตัวรถรีเลย์ควบคุมไฟสัญญาณอีกทีหนึ่งนะครับ ออยู่ตรงไหนนะครับ ไม่ค่อยได้สัมผัสนะครับ ZOOMER.X ก็หาอยู่ตั้งนานนะครับสุดท้ายก็ไปพึ่งเอกสารนะครับก็ดูอุปกรณ์ แบตเตอรี่ ฟิวส์หลักฟิวส์รองอยู่ตรงนี้นะครับอะไหล่ฟิวส์นะครับ รีเลย์สตาร์ทนะครับตัวนี้รีเลย์สตาร์ท ก่อนที่จะส่งงานเราจะได้เห็น ตอนนี้ <coughs> คอยหัวเทียนนะครับ แผ่นชาร์จ คอยหัวเทียน หมดแล้ว เซ็นเซอร์ จับ แรงดันอากาศอะไรก็รวมอยู่ใน ชุดเรือนลิ้นเร่งนะครับ กล่อง อี ซี ยู ของ อี ซี ยู อยู่ในซอกนี้นะครับ อ่าเพราะว่าไปเปิดเอกสารนะครับ นี่นะครับ อ่ารีเลย์หลักก็อยู่ข้างๆกล่อง อี ซี ยู นะครับ อ่ากล่อง อี ซี ยู นะครับอยู่ข้างกันอ่าหากไล่ไฟก็คงต้องถอดคอนโซลออกหมดนะครับ อ่าพอเป็นแนวทางนะครับ อ่าแบ่งปันอ่าเล็กๆน้อยๆจาก สาระพันคลิปครับ อ่านี่นะครับกรองอากาศเขาไม่ให้เปลี่ยนนะครับ อ่ามีสารเคลือบนะครับ แต่ยังไงยังไงคันนี้ก็ถอดมาดินเต็มเลยนะครับก็ อ่า ก็ต้องคุยกับเจ้าของรถมีค่าใช้จ่ายนะครับ สำหรับกรองอากาศแท้ อ่ารุ่นนี้มี การปรับตั้ง ความสูง นะครับเพราะว่า ระดับความสูงในประเทศไทย ไม่เท่ากันนะครับมีผลกับการเซ็นเซอร์จับอากาศนะครับมีการปรับตั้งซึ่งเคยลงคลิปไปแล้วนะครับ หากอยากรู้ก็เปิด playlist ดูในเทคนิควิธีการนะครับ ZOOMER.X ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับก็เสริมเผื่อคนใหม่เข้ามาไม่ไม่มีใครกลับไปดูคลิปเก่าเลยนะครับ ก็จะดูใหม่ไปเรื่อยนะครับก็จะได้ให้กลับไปดู playlist นะครับเปิด playlist ให้เป็นนะครับก็จะเจอ ไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์เทคนิควิธีการหรืออื่นๆนะครับเลือกดูเอานะครับ ออย่างการปรับตั้ง attitude setting ตัวนี้นะครับ เคยลงไปนะครับขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ